คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณลูกศรมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณลูกศรและก็เพื่อน ที่ช่วงวัยเด็กเนี่ยได้ไป เล่นที่กองดินแถวบ้านเพื่อนจนทำให้ได้เจอเรื่องชวนขนลุกเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ คุณลูกศรมาพร้อมกับเรื่องเจ้าที่อาฆาตเจ้าป่าอาถรรพ์มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของคุณลูกศรกันเลยครับสวัสดีครับคุณลูกศร
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณลูกศรตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ปทุมธานีค่ะ
อยู่ที่ปทุมธานีคุณลูกศรกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะพี่แจ๊คตื่นเต้นมาก
สบายสบายนะไม่ต้องตื่นเต้นคลายความ
ค่ะ
ตื่นเต้นทิ้งไปให้หมดเลย
ค่ะ
แล้วคุณลูกศรกับผมเนี่ยฟังรายการเป็นประจำไหมฮะ
หนูก็จะฟังย้อนหลังเป็นหลักค่ะพี่แจ๊คทุกคืน
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเออ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผมก็ถามอะไรก็ไม่รู้คุณลูกศรกับผมฟังรายการเป็นประจำไหม
<laughs>
เออคือส่วนมากก็จะฟังย้อนหลังเป็นหลักถูกไหม
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
อ่าโอเควันนี้
ไม่ฟังก็นอนไม่หลับ
ฟังเรื่องผีไปแล้วก็หลับไป
<laughs> ใช่ค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันครั้งแรก กับเรื่องที่คุณลูกศรบอกว่ามันย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ตอนนั้นไปเล่นกองดิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
จนเจอเรื่องนี้เลยเหรอเจ้าที่อาฆาตเจ้าป่าอาถรรพ์
ถูกต้องค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นครับเรื่องนี้
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ขอสวัสดีพี่แจ๊คทีมงานทุกท่านรวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์ที่หนูจะนำมาเล่าเนี่ยค่ะก่อนอื่นหนูบอกเลยว่าถ้ามีอาการตื่นเต้นหรือว่าหลุดพูดสำเนียงใต้ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ตามสบายเต็มที่เลยภาษาถิ่นของเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นนะคะเหตุการณ์นี้มันผ่านมาประมาณสิบห้าปีค่ะพี่แจ๊คถ้าหนูจะไม่ผิดตอนนั้นหนูอายุประมาณสิบสองสิบสามปีค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นประมาณมัธยมต้น หนูมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งอะค่ะหนูให้นามสมมุติว่าเอนะคะเป็นเพื่อนผู้หญิงที่เราสนิทกันมาก
อืม ครับ
เอกับหนูเนี่ยค่ะเรียนอยู่ชั้นประถมเดียวกันจนย้ายโรงเรียนมาชั้นมัธยมเราก็ยังเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันค่ะ
อืม
เอกับหนูเนี่ยหลังเลิกเรียนอ่ะเราก็จะชอบหากิจกรรมเล่นกันนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
ด้วยความที่ว่าบ้านเราอยู่ใกล้กันนะคะก่อนอื่นต้องขออธิบายลักษณะบ้านนะคะคือบ้าน เอกับหนูอะมันจะเป็นบ้านเหมือนห้องแถวห้องเช่าอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แต่บ้านของ เอเนี่ยค่ะพื้นของเขาอะพื้นบ้านจะยกสูงกว่าบ้านของหนูประมาณสามสิบเซนติเมตร
ครับ
วันนั้นนะคะหลังเลิกเรียนนะช่วงนั้นหนูจำได้ว่าละครแดจังกึมกำลังมาแรง
อืมอืม
เราก็เลยอยากจะเล่นอะไรก็ได้ที่มันเป็นการประกอบอาหารแบบนี้ค่ะก็เลย คิดว่าเราไปเล่นกันข้างหลังบ้านดีกว่า
อืม
ภาษาใต้ตอนนั้นเขาจะเรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ทีนี้ค่ะพื้นที่หลังบ้านของเออะค่ะด้วยความที่เราอยากจะเล่นโดยการจุดไฟจริงๆก็เลยแอบไปเล่นกันหลังบ้านนะคะ
อืม
หลังบ้านของเขาค่ะก็จะเป็นลักษณะลานกว้างๆเป็นก้อนหินดินกรวดประมาณสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะพี่
ครับ
ทางลงไปอะค่ะมันก็จะเป็นต้นผลไม้ของชาวบ้านแถวนั้นก็จะเป็นต้นลองกองลังสาด
อืม
เอ่อละมุดประมาณนี้ค่ะ แต่ใต้ต้นไม้อะค่ะมันจะปกคลุมไปด้วยใบหญ้าใบชะพูที่เราไว้กินเมี่ยงอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ทำให้เรามองไม่เห็นพื้นเอ่อใต้ต้นไม้ด้านล่างเลย
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะเล่นตรงลานดินตรงนั้นด้านบนกัน
ครับ
หนูอยากให้ท่านผู้ฟังอะค่ะนึกภาพตามหนูนะคะว่าวันนั้นเนี่ยหนูอะเลือกที่จะใช้อุปกรณ์ธรรมชาติหมดเลย
อืม
ก็นำก้อนหินก้อนใหญ่ๆขนาดเท่ากำปั้นอะสามก้อน
ครับ
มาทำเป็นเตาอะค่ะ แล้วเราก็ใช้กะลามะพร้าวอะค่ะมาเป็นกระทะ
อืม อืม
อาหารในการประกอบก็เป็นก้อนหินดินทราย
อ่า
ดอกไม้ต่างๆแล้วก็มีการจุดไฟเล็กน้อย
อืม
พอทีนี้เราเล่นกันเสร็จหนูจำได้ว่ามันจะใกล้มืดแล้ว
ครับ
ก็เริ่มเบื่อกันแล้วบอกเพื่อนว่าแยกย้ายกันกลับบ้านดีกว่า
อืม
หลังจากวันนั้นนะคะเหตุการณ์ก็เป็นปกติเราก็ไปโรงเรียนกันปกติค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่มันจะเป็นช่วงประมาณพักเที่ยงอะค่ะจู่ๆก็มีเพื่อนของเออะค่ะ เขารีบวิ่งแล้วก็ตะโกนเรียกหนูลูกศรลูกศร
อืม
ไปหาเอหน่อย
อืม
เอมีอาการชักอีกแล้ว
อืม
ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะคะพี่แจ๊คเอกับหนูเนี่ยเราเรียนโรงเรียนเดียวกันก็จริงแต่เรียนอยู่กันคนละห้องอะค่ะ
ครับ
แล้วอาการที่เอเขาเป็นนะคะตัดมาช่วงวัยประถมก่อนนะคะ
ครับ
อาการเนี้ยเพื่อนเขาเคยมีอาการ
อืม
ชักเกร็ง
อืม
ตาเหลือก มือเท้าเกร็งไม่ยอมพูดไม่ยอมจาร้องไห้อย่างเดียวเลยค่ะ
อืม ครับ
จนทำให้อาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีจึงให้เพื่อนๆไปรีบตามหนูมาดูอาการเพื่อนเพราะเห็นว่าเราบ้านอยู่ใกล้กันนะคะ
อืม ครับ
แต่ตอนนั้นหนูต้องบอกตรงๆเลยค่ะว่าหนูไม่ทราบจริงๆว่าเพื่อนเป็นอะไรเพราะเราไม่เคยเจอว่าเพื่อนเขาเป็นแบบนี้
อ่า อ่า
จึงมีการปรึกษากับอาจารย์ว่าถ้างั้นอะเราโทรไปหาแม่ของเอดีกว่า
อ่า
วันนั้นอาจารย์ก็เลยได้โทรหาแม่ของเอแล้วก็แม่ของเอค่ะก็เลยรับตัวเขากลับบ้านไป
ครับ
ทีนี้ค่ะแม่ของเอพอเขาอาการดีขึ้นนะคะแม่ก็ได้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อย
อืม อืม
เอก็ได้บอกกับแม่ว่าในขณะที่เขานั่งเรียนนะคะจู่ๆเขาเห็นเหมือนมีผู้ชายแก่ๆ
อืม
มีหนวดมีเขาสีขาวๆนุ่งขาวห่มขาวอะค่ะพี่แจ๊คยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง
ครับ
แล้วสักพักหนึ่ง ชายคนนั้นนะคะเขากลายร่างเป็นเสือ
อืม
แล้วกระโดดเข้ามาที่ตัวเอ
อืม
ตอนนั้นเหมือนกับเขาช็อกตกใจมากเขาหมดสติไป
ครับ
ภาพตัดมาก็คือเป็นอาการชักเหมือนที่ ทุกคนเห็น
อ่า
ค่ะทีเนี้ย ย้อนกลับมาที่เหตุการณ์วัยมัธยมเหมือนเดิม
ครับ
ก็คือภาพที่เพื่อนๆวิ่งมาตามหนูให้รีบไปหาเอค่ะ
อืม
ในวัดระหว่างทางที่เอ่อ หนูกำลังจะรีบไปหาเพื่อนนะคะ เพื่อนก็ได้ คุยเบื้องต้นว่า รู้ไหมว่าตอนที่เอ่อทุกคนนะคะ เห็นว่าเอเขามีอาการชักอะทุกคนรีบที่จะแบกตัวเอค่ะไปที่ห้องพยาบาล
ครับ
แต่เพื่อนๆค่ะช่วยกันแบกประมาณ เจ็ดแปดคนค่ะพี่แจ๊คแต่เหมือนกับน้ำหนักเขาเหมือนหนักผิดปกติแล้วอาการที่เขาเก่งอะค่ะ
อืม
มันผิดปกติมาก
ครับ
ทำให้แบบทุกคนตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทีนี้ค่ะพอหนูไปถึงห้องพยาบาลปุ๊บหนูก็รีบวิ่งเข้าไปแต่ภาพที่หนูเห็นก็คืออาจารย์ค่ะกันเพื่อนๆทุกคนออกจากห้อง
ครับ
เหมือนแบบไม่อยากให้ทุกคนมาเห็น แล้วก็รีบเรียกตัวหนูไปว่าไปดูอาการเพื่อนหน่อย
อืม
ตอนนั้นเนี่ย ด้วยความที่หนูไม่รู้ภาษีภาษาจริงๆค่ะพี่คือเราทำอะไรไม่ถูกเอาละเราอิงทางวิทยาศาสตร์ก่อนเราก็เลยใช้น้ำดื่มอะค่ะผสมน้ำตาลละลาย
อืม
แต่ตอนนั้นนะคะหนูจำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งอะเขาหยิบเหรียญพระให้หนูองค์หนึ่งหนูจำไม่ได้ว่าพระอะไร
อ่าอ่า อ่า
ด้วยความหนูไม่รู้จริงๆค่ะพี่หนูก็หย่อนใส่ไปในแก้ว
อ่า
แล้วหนูก็อธิษฐานว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าและให้พระองค์นั้นนะคะ ดูแลเพื่อนหนูเหมือนกับคุ้มครองเพื่อนหนูด้วยหนูอยากให้เพื่อนหาย
อืม ครับ
แล้วหนูก็ให้เขาค่อยๆจิบอะค่ะ
อ่า
สักพักหนึ่งเหมือนอาการเขาเริ่มดีขึ้นแล้วอาการน่าจะประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีอะค่ะ
ครับ
เขาดีขึ้นแล้วเมื่อเขามีสติปุ๊บหนูก็ถามว่าเอเป็นอะไรไหนเล่าให้เราฟังหน่อย
อ่า
เอก็ตอบมาว่า ตอนที่กำลังจะไปพักเที่ยงอะค่ะทุกคนเหมือนกับเตรียมตัวที่จะไปโรงอาหารนะคะ
อืม
จู่ๆก็มี ใครไม่รู้อะปาก้อนหินโดนหัวเขาค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ด้วยความที่เขาตกใจค่ะเขาก็หันหลังไปดูว่าใครเป็นคนโยนก้อนหินใส่เขา
อืม
แต่ภาพตอนนั้นที่เขาเห็นนะคะ ก็คือเด็กผู้ชายในห้องเขาอะค่ะที่เป็นคนโยนก้อนหินใส่เขาอะค่ะ
อืม
แต่หลังเอ่อหลังของเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะมีปู่เสือสมิงอะค่ะ
อืม
อ่ะ อ้อหนูลืมเล่าไปว่า เอ่อ แม่ของเออะค่ะตอนนั้นอะตอนประถมอะค่ะพอได้สืบไปใช่ไหมคะว่าสิ่งที่เอเป็นอะมันคืออะไรเขาก็ได้มีการคุยกับ
อืม อืม
เอ่อญาติญาติอะค่ะ แล้วก็พบว่าสิ่งที่เอเห็นน่ะนั่นก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือปู่ปู่เสือสมิงอะค่ะที่เขาบูชาที่บ้านก็เหมือนกับท่านคอยปกปักรักษาลูกหลานที่บ้านอะค่ะโอเค
ครับ อ่า อืม ครับ อืม อืม
ทีนี้ตัดมาภาพที่เอเห็น เพื่อนนะคะ อ่าข้างหลังข้างหลังเพื่อนอ่ะเป็นปู่เสือสมิงใช่ไหมคะ
ครับ
พอเขาเห็นปุ๊บเขาเหมือนกับ ตกใจแล้วก็
อืม
ภาพตัดไปเลย
อืม
อ่ะ หลังจากนั้นนะคะพี่แจ๊คก็ด้วยความที่เราเป็นเด็กอะค่ะเราก็คิดว่าโอเคเหตุการณ์มันไม่มีอะไรแล้วผ่านไป
ครับ ครับ
แต่หนูจำได้ว่าไม่เกินสามวันนะคะพี่แจ๊ค เหมือนเดิมเลยหลังจากเลิกเรียนก็จะหากิจกรรมกันมาเล่นเหมือนเดิมละแต่วันนี้เปลี่ยนไม่อยากจะเล่นหม้อข้าวหม้อแกงแล้ว
อืม ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะเล่นกระโดดหนังยางกันนะคะ
อืม
ทีเนี้ยค่ะเราก็เล่นตรงหน้าบ้านของเมย์มันจะเป็นลานกว้างๆแล้วมันจะมีเหมือนระเบียงเอ่อเสาไม้อะค่ะเราก็ ด้านหนึ่งอะเราก็ผูกหนังยางไว้กับเสาอีกด้านหนึ่งเราก็ผูกไว้กับตัวเราแล้วก็เล่นกระโดดกันไปกระโดดกันมา
อืม ครับ
สักพักหนึ่งอะค่ะก็ได้ยินเสียงแม่เมย์ตะโกนว่า เอเอ มีคนโทรมา
อืม
ป้าโทรมาจะคุยด้วย เอเขาก็ตกใจค่ะพี่แจ๊คว่าป้าจะคุยด้วยทำไม
ครับ
เขาก็รีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มือถือค่ะแล้วก็มาคุยที่หน้าบ้านนะคะ
อืม
แต่ในขณะที่เขาสนทนาอยู่กับป้าเขาอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
สิ่งที่หนูเห็นน่ะสีหน้าของเพื่อนอะเหมือนคนมีอาการกลัวมากๆแล้วก็เหมือนจะร้องไห้
เออ เออ
แล้วเขาก็พูดคำว่า ค่ะ
เออ
ค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อืม
หนูขอโทษค่ะ ด้วยความที่เราอยากรู้ค่ะพี่แจ๊ค ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปแอบฟัง
ครับ
ว่าเพื่อนอะสนทนาอะไรกับป้า
ครับ
พี่แจ็คเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่หนูได้ยินน่ะ ป้าเขาไม่ได้คุยอะไรกับเมย์เลยเอเลยค่ะพี่แจ็ค
อ่า
แต่ป้าเขาใช้เสียงแบบนี้ค่ะ
เหมือนเป่าโทรศัพท์
หนูก็ตกใจค่ะพี่แจ็ค
อ่า
หนูก็ มันเกิดอะไรขึ้นเราก็ถอยกลับมา
อ่า อ่า
แล้วก็เรารอให้เพื่อนคุยโทรศัพท์เสร็จ
อ่า
หลังจากที่เพื่อนเขาคุยโทรศัพท์กับป้าเขาเสร็จอะค่ะ เพื่อนก็เดินมาหาเราและบอกกับเราว่า
อืม
ลูกศรลูกศรจำได้ไหมวันที่เราไปเล่นกันหลังบ้านอะ
อืม อืม
หนูว่าจำได้
อืม
แล้วเอก็ ถามหนูอีกว่าแล้วจำได้ไหมว่าเราโยนอุปกรณ์ทุกอย่างทิ้งไว้ตรงไหน
อืม
หนูก็บอกว่าเราก็โยนทิ้งใต้ต้นผลไม้ของชาวบ้านตรงนั้น
อ่า
อ่ะแล้วเอบอกว่า แล้วรู้ไหมว่าป้าเขาอะโทรมา
อืม
ทั้งที่ป้าไม่ได้รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนเลยนะคะพี่แจ๊ค
ครับ
แต่ป้าเขาอะบอกว่าเอโดนเพื่อน โยนก้อนหินใส่โดยไม่ทราบสาเหตุใช่ไหม
อ่า
เอก็ตอบว่าใช่ค่ะ
อ่า
และป้าก็ถามต่ออีกว่าเพื่อนที่ปาก้อนหินใส่เออะปาโดนหัวด้านขวาใช่ไหม
อืม
เอก็ตอบว่าใช่ค่ะ
อืม
ป้าบอกว่านั่นแหละสิ่งที่เอเจอก็คือเออะไปโยนก้อนหินใส่โดนหัวงูเจ้าที่ค่ะพี่แจ๊ค
อื ม
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน่ะ เหมือนกับเราไม่รู้อะค่ะเพราะเหมือนที่หนูบอกว่ามันเป็นหญ้าเป็นต้นใบชะพูเรามองไม่เห็นด้านล่างเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า อ่าอ่า
แล้วป้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาโกรธมากๆ
อ่า
แต่ด้วยความที่เขาเห็นว่าเราเป็นเด็ก
ครับ
เขาก็ได้เหมือนกับเขาเรียกอะไรอะแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นว่าเขาอะ
อืม
ก็เจ็บเหมือนที่เอเจ็บ
อืม
ค่ะ
ครับ
หลังจากวันนั้นน่ะหนูกับเอก็ไม่กล้าไปเล่นตรงนั้นกันอีกเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อืม
แล้วป้าของเขาอะค่ะก็เหมือนที่หนูเคยบอกไปเขาเหมือนมีร่างทรงอะค่ะเขาก็ได้ทำการพิธีขอขมาให้
ครับ อ่า
แต่พี่แจ็คสงสัยใช่ไหมคะว่าแล้วทำไมวันนั้นน่ะ
อ่า
ที่เอหันไปดูว่าใครเป็นคนปาก้อนหินใส่
ครับ
ทำไมเอเห็นเป็นปู่เสือสมิง
อ่า
นั่นแหละค่ะเขามาช่วยปกปักรักษาให้เราไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากกว่านี้ขึ้นค่ะพี่
อืมก็คือ มา เดี๋ยวนะ มาปกปักในที่นี้คือมาป้องกันหรือ
ค่ะ
หรือมาปา
คือ ไม่ค่ะคือปู่เสือสมิงอะค่ะเขา
อ่า
เหมือนกับทางบ้านของเออะค่ะ
อ่า
เขาบูชา
อ่าเข้าใจอืม
อ่ะ ใช่ค่ะเขาก็คอยเหมือนกับดูแลลูกหลานของเขาอะค่ะ
ครับ อืม
ใช่ค่ะเหมือนกับเขาไม่ให้เอเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงไปมากกว่านั้นคือเหมือนกับถ้าตอนนั้นนะเอ
อ่า
หันกลับไปแล้วไป
อ่า
ตะโกนด่าเพื่อนอาจจะมีแรงปะทะมากกว่านี้อะค่ะพี่แจ็ค
อ่า อ๋อโอเค่ให้หันไปแล้วเห็นว่าเป็นเป็น
ใช
เป็นสิ่งที่ครอบครัวตัวเองนับถือ
ค่ะ
จะได้เงียบเงียบไปอะไรอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเรื่องของคุณลูกศรเองคุณผู้ชมผู้ฟัง ถูกไหม
ของของหนูเองค่ะของหนูเอง
ไม่ไม่ไม่เพื่อนอ่ะเพื่อนเออมันเป็นเรื่องของเพื่อนที่ที่เขานับถือสิ่งพวกนี้ในบ้านเขา
อ๋อใช่ใช่ค่ะเพื่อนโดน ถูกต้องค่ะ
เออเราก็อาจจะไม่ไม่รู้ถึง ถึงสิ่งที่เขาจะอธิบายให้เราฟังทั้งหมดว่าไอ้ตอนที่เขาหันไปที่บอกว่ามีคนปาก้อนหินใส่อ่ะคือถ้าตอนนั้นหันไปแล้วไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถืออยู่แล้วมันกลายเป็นสิ่งอื่นเขาอาจจะโพล่งด่าออกไป
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค
แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่หนักกว่าเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวของเพื่อนคนนี้หันไปเห็นว่าอ๋อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองรู้อยู่แล้วว่าบ้านตัวเองนับถืออยู่ก็รู้ว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ
ปู่เนี่ยคงมาดูแลแหละคงมาช่วยแหละก็เลยเงียบไปเหตุการณ์มันก็เลยเหมือนกับมันเบาลง
ใช่ค่ะ ถูกค่ะพี่แจ๊ค
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้น คำว่า เด็กเล่นกัน แล้วโยนของไปอาจจะไปโดน
ใช่ค่ะ
เจ้าที่เจ้าทางอะไรก็แล้วแต่
ใช่ค่ะเป็นงูเจ้าที่ค่ะเขาบอกว่าเขาก็โดนตรงด้านขวาเหมือนกันเขาเลื้อยไปไหนไม่ได้สามวันนะคะพี่แจ๊ค
กลาย กับ อ่า อ่า อ่าโกรธเด็ก
ใช่
เด็กก็ไม่ได้ตั้งใจถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออบางทีถ้าบอกว่าความรู้สึกผมนะถ้าบอกว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางเป็นเป็นคำว่าเจ้าที่เจ้าทางแน่นอนว่าต้องเป็นเป็นผู้ที่มีศีลประมาณหนึ่ง ก็ต้องเข้าใจ บริบทของเด็กก่อนว่าเด็กเขาไม่ได้ตั้งใจ อภัยได้ก็อภัยแต่ดูเหมือนว่าแหมทำอย่างนี้เนี่ยต้องทำสั่งสอนให้รู้ว่าเนี่ยเขาเจ็บยังไง
ใช่ค่ะ
เออก็เลยมาทำเด็กก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงคำว่าเจ้าที่ในที่เนี้ย ใช่เจ้าที่หรือเปล่าไงแต่ดูเหมือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองถูกแล้ว หรือว่าท่านอาจจะรู้ว่าสิ่งที่
ใช่ค่ะ
ที่กำลังมาคุกคามเพื่อนของคุณลูกศรน่ะอาจจะไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านถึงมาดู
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออคำว่าเจ้าที่อ่ะเราก็ต้องรู้สึกว่าอ๋อเจ้าที่ก็คือผู้ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาคอยดูแลอาณาเขตบริเวณแถวๆนั้น ไม่ให้มีสิ่งไม่ดีมาแผ่วพาน ถูกไหมแต่เมื่อเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คือด้วยความที่เด็กเขาเล่นกันอยู่แล้วเขาไปโยนของใส่ที่เขาไม่ได้ตั้งใจก็ไม่ควรที่จะไป
ใช่ค่ะ
<laughs> อะไรกับเด็กกันถูกป่ะผมก็พูดผมก็พูดในมุมของผมนะ
ใช่ ค่ะเข้าใจค่ะพี่แจ๊ค
เออ เออบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ย
แต่ตอนนั้นที่หนูคิดก็คือก้อนหินที่เราโยนอะไปอ่ะมันก้อนใหญ่ไงคะพี่
อืม อืม อืมอืม
ใช่
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจไง
ไม่ได้ตั้งใจค่ะพี่กลัวมาก
เอ อ ถ้าตั้งใจ
หลังจากนั้นคือไม่กล้าเลย
ถ้าตั้งใจมันก็จะอีกอย่างคือถ้าเด็กกลุ่มเนี้ยเห็นว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีพื้นที่อื่นๆที่มันเป็นพื้นที่มองเห็นว่าอ๋อเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์มีของมีของอยู่ตั้งอยู่ก็คงไม่ปาไปหรอก ที่ปาไปเพราะว่ามันเป็นแค่พุ่มไม้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้นผลไม้อะค่ะ
เออ เออนะครับอ่ะถ้าเรามองว่าผมว่าถ้าเราตัด ตัดคำว่าเจ้าที่ออกมันอาจจะเป็น สิ่งไม่ดี สัมภเวสีตรงนั้นที่อาจจะไม่พอใจอ่ะเป็นไปได้อ่ะโอเคงั้นผมพอเข้าใจได้ว่าเออเขาอาจจะละราน
ค่ะ
เออแต่พอบอกเป็นเจ้าที่อ่ะท่านต้องมีศีลนะ
<laughs>
<laughs> เออนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราฟังเรื่องนี้แล้วเรารับรู้ได้ ผมว่าหลายๆครอบครัวหลายๆคน ก็จะมีที่พึ่งทางใจ ถูกไหมที่พึ่งทางใจในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ที่ครอบครัวหรือว่าตัวเองเนี่ยเคารพนับถือผมว่าสิ่งสิ่งนี้มันก็จะช่วย
ค่ะ
บรรเทาทุเลา บางสิ่งบางอย่างที่อาจจะ เราอาจจะไม่รู้สึกสบายใจครอบครัวอาจจะไม่รู้สึกสบายใจและไม่รู้จะจะไปพึ่งใคร เราก็ต้องไปพึ่งสิ่งสิ่งนี้
ค่ะ
และพอท่านรับรู้ในสิ่งที่เราบูชาท่านสิ่งที่เรานับถือท่านท่านก็อาจจะมาปกป้องคุ้มครองในตอนที่เรากำลังจวนตัว ตามความเชื่อ ก็ได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นับถืออะไรพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิด
ค่ะ
ถูกไหมเอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอยู่ที่ว่าแต่ละครอบครัวแต่ละคนน่ะ จะนับถือแบบไหน ซะมากกว่า
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เอ อนะครับโอเคคุณลูกศรนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆถือว่าเป็นการเล่าครั้งแรกแล้วก็เล่าออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยคุณลูกศร
ขอบคุณค่ะอาจจะตื่นเต้นมากนะคะต้องขออภัยด้วย
ไม่มีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นเลยนะวันนี้สามสายแรกเสียงชัดทุกสายเลย เอ
ค่ะ
อโอเคคุณลูกศรยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android